นี่ไงครับ นี่ไงคามือเลย สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่อำเภอบ้านสร้างนะครับ จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ มาแข่งแมตช์ปลาช่อนสามแสนนะครับ ส่งท้ายปีของน้าอ้นนครนายกนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าผลงานจะเป็นยังไงครับ นักกีฬาประมาณ สาม สองร้อยกว่าคนนะครับ สองร้อยห้าสิบ เกือบสามร้อยนะครับ วันนี้นะครับ บ่อปลาเบญจพรรณนะครับ เป็นฟาร์มเลี้ยงปลาเบญจพรรณ แล้วก็มีปลาช่อนเข้ามาอาศัยอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาหาตัวกันนะครับ วันนี้นี่ครับ สภาพหมายก็จะเป็นบ่อโล่งๆนะครับ ตอนเช้านี้ตีได้สองฝั่งนะครับ ซ้ายขวา มาอยู่ท้ายเลยนะครับ เอาคนน้อยๆนะครับ ตัวหารน้อยๆครับ น้ำออกค่อนข้างสีเขียวๆนิดๆนะครับ เดี๋ยวช่วงเช้าจะเปิดด้วยกระดี่ฮีทก่อน สิบห้ากรัมนะครับ นี่เป็นคันอาเรีย แปดยี่สิบนะครับ เดี๋ยวมาตามชมตัวแรกครับ ช่วงเช้านะครับ เขาจะวัดความยาวก่อนหนึ่งชั่วโมงนะครับ หลังจาก เก้าโมงสิบนาทีนะครับ เดี๋ยวจะมีนาทีทองนะครับ ตัวละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ปลาช่อน ตอนนี้วัดความยาวอย่างเดียวนะครับ หนึ่งชั่วโมงฝั่งนู้นลึกเหรอพี่อืมเมื่อกี้หลุดไปไปไม้นึงโดนเลย
ตอนนี้นะครับหนึ่งร้อยตัวผ่านแล้วนะครับปลาที่ขึ้นมาชั่งนะครับหนึ่งร้อยตัวผ่านแล้วนะครับ ความยาวอันดับหนึ่งนะครับห้าสิบสามจุดห้านะครับ อันดับสุดท้ายนะครับอยู่ที่ความยาวสี่สิบหกนะครับความยาวสี่สิบหกครับ
โอ้ วัชเชอร์นะครับเจ็ดเซนตัวแรกนี่
หนึ่งร้อยตัวผ่านนะครับ
สวยๆเลย กินเหยื่อใหญ่นะครับ กระดี่เหล็กไม่กิน เปลี่ยนมาคัตเชอร์สองไม้ โดนกัดไปสองทีนะครับ หลุดไปตัวนึง ก็ตีย้ำไปที่เดิม ตัวแรกนะครับกับคัตเชอร์นะครับเจ็ดเซน กัดเหยื่อใหญ่นะ
อ่ะความยาว อันนี้ความยาวหรืออะไรเนี่ย
ความยาวความยาวหมดแล้วครับพี่ลงมีมีครีมไหม
อืม
อันตรายครับผมไม่มีครีม
<laughs> ไม่พกครีมอ่ะ
บัตรอยู่ไหนคะพี่
อ๋อ
แป๊บนึง
ดูเวลาเลยดูเวลาของเขาเลย
โทษ
ดูเวลาไว้เลย แล้วเขียนลงของหนูไว้ก่อนเลย
ครึ่ง ใช่
เอ้ยถึงนี่ว่ะถึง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 
ถึง
อ้าวคุณจดไปแล้วสี่สิบเก้า
เดี๋ยวนะสี่สิบเก้าจุดห้า สี่สิบเก้าจุดห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งส่งนะ
ไม่ถึงห้าสิบ
ครับ thank you ขอบคุณครับ
เขาทำที่ใส่บัตรมายากไง มันดึงออกยาก
ร้อยห้าสิบตัวนะครับ
เดี๋ยวมีปลา
นักกีฬาทุกท่านเก็บเบ็ดครับ
รางวัลนาทีทองนะครับ
เก็บเบ็ดขึ้นจากน้ำถอยหลังนะครับ
ปลาหนึ่งพันบาทหนึ่งร้อยห้าสิบตัวนะครับ
เพื่อเล่นปลาหนึ่งร้อยห้าสิบตัวนะครับตัวละหนึ่งพันบาทนะครับ
นี่ครับ ตัวละหนึ่งพันบาทนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบตัวนะครับกำลังจะเริ่มแล้ว
ผมจะนับถอยหลังนะครับ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่สามสองหนึ่งเริ่มได้ครับ นะครับทุกตัวนะครับที่ขึ้นจากน้ำนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับทุกตัวที่ขึ้นจากน้ำนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ จะเล็กจะใหญ่นะครับได้หมดนะครับชั่วโมงนี้นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบตัวนะครับตัวละ หนึ่งพัน นะครับ รวมรางวัลนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับชั่วโมงนี้นะครับ จั่วได้จั่วไวนะครับ ได้ค่าคันคืนแน่นอนนะครับ หัวบ่อกำลังอัดนะครับตัวแรกนะครับ
ถ้าเล่นแต่เช้านี่จบเลยนะพี่การนะ
แต่จะแป๊บเดียวอะ
เฮ้ยอะไรวะ ไม่มา
กรรมการทุกจุดนะครับ ทุกตัวนะครับที่เข้าไป
มาแล้ว
รับรางวัลนะครับรับคูปองนะครับ
ได้พี่ได้
กัดที่ข้างนะครับ ทุกตัวนะครับ ทุกตัวนะครับ ชั่วโมงนี้นะครับ
หนึ่งพันหนึ่งพัน หนึ่งพันแรกเลย เรียบร้อย สุกินี่หกเซน
ครับพี่ วัดไหมผมไม่ต้องวัดอ่ะเนาะตัวนี้เอาตังค์อย่างเดียวแล้วกัน
อืม
เอาแล้วพี่ปอนอยู่ไหนเนี่ย
พี่ปอนอยู่ริมนี้แหละอยู่ข้างหน้านู่นน่ะ
อืมง่ายเลย
ไม่วัดใช่ไหมพี่ไม่ต้องวัดหรอก
ไม่วัดไม่วัดโอ้ยวัดก็ได้
ฮะ
ขอสกอร์หน่อย
ขอตะกอหน่อยนะ สี่หกจุดห้า
ครับผมครับ
สี่หกจุดห้า
ใช่ เขียนเวลาเขียนในใบ
ห้าสิบ ไม่ถึงพี่สี่สิบเจ็ด กัดหมิ่นทุกตัวเลยอะ เรียบร้อยสองพัน สกินี่นะครับ เหมือนเดิมหกเซนครับ สีใหม่ กัดหมิ่นทุกตัวเลยอะโคตรเสียวเลย
กัดแบบอันนี้นะพี่นะ
เออ
กัดแบบเสี่ยงตายอะนะ
เสี่ยงตายมาก
สามสิบสอง
จะยกก็กลัวปากฉีก
อืมสี่หกเอง
หนึ่งหนึ่งเจ็ด
สูสีว่ะพี่ตัวนี้
อืมเขาได้ไป
โทษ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  ห้าสิบนะ
ห้าสิบแตะพอดี เอ้าห้าสิบก็มีช่องดิ
ใบนั้นน่ะ
มีปะ
มี ปลาสั้นสุดอยู่สี่สิบแปดมั้ง
เหรอ
ครับ
มอไซค์คืนด้วยมอไซค์
มาแล้ว
เอาไก่ไปส่งเขาด้วย
ใบนี้
พี่ไปไม่ได้
ใบนี้หนึ่งหนึ่งเจ็ด เขียนหนึ่งหนึ่งเจ็ดแล้วก็ถ่ายรูปส่ง
เออ
เดี๋ยวไปตกไปเดี๋ยวผมเป็นกรรมการเอง
เขียนดิเขียนถ่ายรูปยังอ่ะ
อ่ะเสร็จแล้ว
เขียนคูปองด้วยเขียนคูปอง
เขาอยู่กับเขา
คุณปอง
หนึ่งพันอ่ะ
นั่นน่ะเออ
โอ้โหอะไรเนี่ย
กรรมการซื้อสาม เอ็ม เอ็ม
ครับ
ถ่ายยัง
อืม
มองหาใช่อะไรช้อน
กัดปลายปากทุกตัวเลย โอ้เรียบร้อย นิดเดียวเอง ทุกตัวครับ หลุด ตีไปแล้วครับแล้วกระดก กระดกมาเหมือนตกปลากระพงอะไรพวกนี้ครับ กระดกมาลอยๆนะครับจังหวะที่มันชาร์จก็คือ
หมายเลขศูนย์
ชาร์จเหมือนปลากระพงเลย
ศูนย์สี่สี่
เหมือนพวกเรากระดกเหยื่อยางอะไรพวกนี้ อารมณ์ประมาณนั้นเลยเวลามันเข้ามาฉวย นี่ครับ นี่คามือเลย ไง
ผมจะตั้งไว้เฉยๆนะ <laughs> เลย ผมจะไม่ยุ่งนะ เอาไปไหนไปไหน
นี่
ได้กินอย่างสมใจนึก ปากใหญ่มาเลยอะ
ใจเย็นลูกอย่าเพิ่งสะบัด มาเรื่อยๆ
โอ้โหติดนิดเดียวเอง
หนึ่งพันบาทหนึ่งพันบาทท่องไว้ หนึ่งพันบาท โอ้โหนิดเดียว ขอบคุณครับโอ้โหหลุดพอดี หลุดพอดี ขอบคุณมากครับ Micro Jig
เอาถือเอาไปเลยก็ได้ครับ
ครับ
น้าโหดแท้
หืม ครับครับ
ไม่ต้องวัดหรอกพี่ส่งบัตรเลย
ตอนนี้ปลาเหลือจำนวนน้อย
ปลาเหลืออีกแค่ยี่สิบตัวเองด่วนเลยเพราะเต็นท์อื่นเขาก็รีบเหมือนเราเนี่ยแหละ
มาสิ
เอ้าพี่
ช่วงบ่ายนะครับช่วงบ่ายนะครับ
อันนี้พี่เขาได้คูปองครบนี่ เขาได้คูปองกี่อันนะคะ
เวลาสิบสาม
สาม
จุดศูนย์ศูนย์ นนะครับก็คือบ่ายโมงนะครับ
อ้าวแล้วอยู่ไหนอีกสองอัน อ๋อค่ะ
ครับ
หนูนึกว่าหายเหมือนไม่ได้ตังค์
แล้วก็สิ้นสุดการแข่งขันช่วงบ่ายนะครับก็คือจากเทคเกอร์นะครับ
ด่วนเลยครับด่วนเลย
อีกประมาณยี่สิบรางวัลนะครับ นะครับช่วงบ่ายนะครับช่วงบ่ายนะครับเป็นของรางวัลจากพี่แจ็คอีกเหมือนเหมือนกันนะครับเป็นคำคันไดว่านะครับไดว่าเอสเอเลอร์นะครับแล้วก็รอกไดว่านะครับ ช่วงบ่ายนะครับ ผมจะเล่นนะครับ ปลายาวสูงสุดนะครับที่ขึ้นช่วงบ่ายนะครับช่วงบ่ายนะครับ มีสองรางวัลนะครับรางวัลที่หนึ่งนะครับ จะได้รับคันนะครับไดว่า
ยอม
ต้องนับถือ
นะ ขอค่าน้ำมันหน่อยช่วงนี้หิว
กินโคตรไก่
<laughs>
ตีถึงกินเลิก
โอ้เต็มปากเลย
เป็นไง
ไม่มีเจ็ดกรัม
เมื่อย ตัวนี้สิบห้ากรัม
ห้าด้วย
<laughs> โอ้โหขอบคุณมากครับ
ปากเหมือนเดิม
นิดเดียวอะ ขอบคุณครับ
เราไปลองที่เขามั่ง
ขอบคุณมากครับพี่ ไม่ต้องติดช่องนะพี่การสิบเจ็ดตัวนี่หว่า
ไม่ต้องวัดนะพี่นะ
ไม่ต้องมาละ
วัดหรอก
ปลาเหลือไม่ถึง
เฮ้ย ห้าสิบกว่านะ
โอ้โหให้มันพ้นสี่สิบแปดเธอเนี่ย
ขอบัตรเลยค่ะ คูปองเก็บไว้แล้วนะคะ
ไม่น่าจะพ้นสี่สิบแปดหรอกเนี่ย
เป็นไรโหได้สี่พันแล้วนี่
นิ่งนิ่งแล้วเดี๋ยวเนี่ยพักกินข้าวแล้วเนี่ยดูแล้วเนี่ยดูทรงแล้วเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยหมด
ฮะ
อันนี้ยังไม่ได้ถ่ายเลย
ปั๊บพักกินข้าวได้เลย
อ่ะยังไม่ได้ถ่ายเลย
เอา
ให้ค่าปากกาหนูด้วยนะคะเนี่ย ได้คนละร้อยแล้วเนี่ย โอ้พี่เขาได้สี่พันเลยมาคนเดียวเหรอคะเนี่ย
คนเดียวครับ
โอ้
ไม่ต้องแบกใครนะพี่นะ
คุ้ม
ไม่ต้องแบก แอบมาเงียบ
มันไม่เงียบ
ไม่บอกใครด้วยมา
ถ้าพี่ดูทรงแล้วมันเกินหกสิบห้าพี่ลงไปอุ้มให้เลยนะผมหมดเลย
ๆนะหนีรันเวย์ผมหน่อย
นี่ ของพี่คอมอยู่
ลูกพี่ตีไม่เผื่อกันเลยนะ
ฮะ
สี่ห้าใบอ่ะ ตัวเล็กเหรอพี่ลูก
แหมถุย
เล็ก
ยกเลยอ่ะ
ยกเลยดีกว่า ปลาจุ๊บจิ๊บ
เฮ้ยเมื่อกี้มันอยู่ในคอเลยไหมเหรอ ไอ้เฮียตอนนี้เอาอยู่ข้างนอกแล้วอ่ะ
<laughs> คิดจริงดิ
ผมรู้ว่าหลุดตัว เฮ้ยก็เก๋าเหรอเนี่ยฮะ กูต้องเดินข้ามมาเลยอ่ะมันตกฝั่งนู้นเนี่ย
มันคุณจิ๊กอีกแล้ว ลกเป็นน้ำดิ ฮะ <laughs> โห มัน ขยับมานี่แล้วปลาหลุมเดิมไม่ค่อยมีตัวเลย ไม่ได้ไซส์อะพี่ตัวนี้
ไม่ได้ไซส์ก็ได้ตัว
เออ
ตัวนึงก็ร้อยกว่าบาทนะ
ขอบคุณครับ
ใจเหมือนเดิม
เหมือนเดิม ข้างนอกนี่ นี่ครับ สวยๆเลย อ้วนตับเลยปลาบ่อนี้นะ
กุ้งเยอะมากอะพี่
อืม ก็ตีไปมีแต่เปลือกกุ้งอะพี่
ก็เหนื่อยเนาะ
เหนื่อยดี อยากได้ไซส์แล้วจบเลยอะ
ทำหน้าที่เด็กช้อนปลาก่อน
โอ้ขอบคุณมากพี่ เกรงใจมากเลย
เฮ้ยไม่เป็นไรครับ
นี่ครับ
เข้าหลุมนี่ก็ไซส์อย่างนี้หมดเลย
โอ้โห นินทุกตัว เฮ้ยแต่ตัวนี้ยาวเนี่ยมันผอมนะพี่
ถ้าจะถังเราถังห้าสิบก็
ทางพี่เหรอ
ถังถังเรานี่แหละ
เหรอ
ถังเรา ที่พี่ย่าออกไปก็คือแบบ ไอ้ตรงที่ไอ้เกี่ยวปักกระบอกคันใช่ปะ
อ่า
เลยไปถึงไอ้ฝั่งกระบอกคันฝั่งนู้นนะฮะ
อ๋อ ไม่น่าถึงอะตัวนี้ ขอบคุณครับ
นี่มีเหยื่ออย่างนี้ให้ใช้มั้งเนี่ย เหยื่อกิ๊กอ่ะ มันตกไปตกกระพงแล้วเอาออกหมดเลย
เอ้าพี่
ตกกระพงเสร็จแล้วก็กลับมามาล้างถังนะล้างถังเสร็จก็เอาออกเลย
หกสิบตัวไม่ได้ที่เกียจตกนะ
ขึ้นหกอยู่หกสิบห้าสิบห้าห้าสิบหกนิ่งเลย ปลาไม่มีแล้วปลาไซส์นี่แหละ
ฟาร์มไซส์เดียวกันหมดเลยนะ
ปลาปีนะ
เอา ขอบคุณมากครับพี่
อะไรหนึ่งสอง
ผมว่าเป็นอันนี้ละ
นะครับ ก็วันที่นะครับวันที่สิบวันอาทิตย์ที่สิบสี่กุมภาพันธ์นะครับ
เดี๋ยวถ้า
สองห้าหกสี่นะครับ
ถ้ามี ไซส์ที่หนึ่งเดี๋ยวเอาค่าช้อนไปหมื่นหนึ่งไป
ชิงรางวัลนะครับรางวัลเงินสดนะครับ มูลค่านะครับสามแสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับ
<laughs> มีแต่ไซส์นี้อะเด
เดี๋ยวก็ต้องโดนฮะ
รางวัลชนะเลิศนะครับหนึ่งแสนนะครับสองช่องนะครับรวมสองแสนนะครับ แล้วก็ หารางวัลนะครับ
กัดจริงจังมากเลย
อีกยี่สิบเอ็ดช่องนะครับก็ค่าสมัครนะครับค่าสมัครสองพันเก้าสิบเก้านะครับ
ปลามันไซส์เดียวกันหมดเลย
รับนักกีฬานะครับสามร้อยท่านนะครับสำรองสิบท่านนะครับ ก็นะครับ
ครับพี่
รางวัลนะครับอันดับหนึ่งนะครับรางวัลเงินสดหนึ่งแสนบาทพร้อมถ้วยรางวัลนะครับ
ตกปุ๊บโดนเลยบุญ
อันดับสองนะครับหนึ่งหมื่นบาทพร้อมถ้วยรางวัลนะครับอันดับสามห้า ห้าพันบาทนะครับ
ในการตีอะไรเนี่ย
อันดับสี่ถึงสิบสี่นะครับสองพันห้าร้อยบาทนะครับอันดับสิบห้านะครับห้าพันบาทนะครับก็นะครับใครสนใจนะครับวันที่สิบสี่
ไม่ทัน
เหลือเวลาการแข่งขันอีกยี่สิบวินาทีนะครับ เหลือเวลาการแข่งขันอีก
หมดเวลาแล้ว
สิบ เก้า
เฮ้ย
เฮ้ย
หมดเวลาการแข่งขัน เหนื่อย ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับงานปลาช่อนแมตช์สามแสนนะครับ ก็ปลารวมวันนี้สิบตัวนะครับ แต่ว่าไม่มีช่องเลย มาได้รางวัล นาทีทองนะครับ ตัวละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็
สองห้าแปดครับ
พอได้ มีรางวัลติดไม้ติดมือ ก็วันนี้ เหยื่อที่แบบ ไม่คิดว่า มันจะกัดดีนะครับ แต่ผมมีติดกล่องไว้ตลอดก็คือ
ศูนย์สามสามครับ
Micro Jig นะครับ อันนี้สำหรับบ่องานแข่งขันในครั้งนี้ครับ
หมายเลขศูนย์สามสามครับ
กัดดีมากครับ มีปลารวมสิบแต้ม ก็ ยังไงฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กด Subscribe นะครับในช่องทาง
หนึ่งเก้าสองครับ
YouTube
หมายเลขหนึ่งเก้าสองครับ
ถ้าชอบ ชอบเทคนิคในการตกปลาของผมนะครับ ขอบคุณครับ